ไปเวทีคนรุ่นใหม่แต่ที่จริงนี่ผมควรที่ไปนั่งฟังนะฮะ มากกว่านะฮะเขาก็ให้หัวข้อมานะฮะแล้วก็กำหนดไว้ว่าต้องพูดภายใน10 นาที นะครับ ก็จะประมาณใช้เวลาประมาณนั้นนะครับถ้าจะเกินกว่าก็ต้องขอโทษด้วย คือ ผมก็พยายามดูนะฮะว่าเขาบอกว่าต้องว่า จะมองไปในอนาคตเนี่ยว่าสังคมไทยเนี่ย เดินไปสู่ทางไหน นะฮะนี่ผมก็เห็นว่าจากรัฐบาลคราวที่แล้วเนี่ยผมก็เขียน บทความออกมานะฮะก็พยายามที่จะบอกว่าไอ้นโยบายค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย ที่พัฒนาไป300 บาทก็โอเคอยู่นะก็คือว่าทำให้ชีวิตของคนงานเนี่ยหลุด บ้างนะฮะจากที่เราเรียกว่าแรงงานราคาถูก นะฮะแต่หลายนโยบายนี่มันก็ยังไปติดกับที่เรียกว่าประชานิยมนะฮะโจทย์ของผมก็ในช่วงนั้นเนี่ย ก็พยายามมองว่าจะก้าวข้ามนะจากประชานิยมเนี่ย ไปสู่ความเป็นรัฐสวัสดิการได้ยังไงนะฮะซึ่งผมก็คิดว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างอยู่แต่ก็เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่ามันก็ น่าจะเป็นก้าวเดินนะฮะ ไปได้ นี่ถามว่าทำไมนะผมก็มีเหตุผลนะฮะเหตุผลแรกก็เราก็อาจจะ ไปพูดถึงว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปมันมีลักษณะเป็น โลกาภิวัตน์สูงนะฮะในขณะเดียวกันทุนนิยมเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นที่เรียกว่าทุนนิยมทางด้านการเงิน นะครับก็คือแทนที่จะผลิต นะความมั่งคั่งมาก็ไปเน้นกำไรนะการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยวิกฤตนะที่เราพูดถึงว่าคลื่นยาวทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทุก 50-60 ปีหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็สั้นลงนะฮะ10 ปีตอนนี้ก็5 ปีมาถึง2 ปีก็เกิดวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิกฤตทาง ของทุนนิยมเนี่ยนะฮะโลกนี่มันก็เกิดถี่ขึ้นนี่เป็น ประเด็นแรกนะประเด็นที่2เนี่ยนะที่ผมเห็นก็คือ ว่าวิกฤตของเศรษฐกิจไทยนะฮะซึ่งเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างนะฮะ อาจารย์กิตติก็บอกนะฮะเราใช้แรงงานราคาถูก เพราะฉะนั้นเราก็ขยับขึ้นไปสู่การแข่งขันในตลาดบนคุณภาพแรงงานชีวิตที่ดีกว่า ไม่ได้ นะครับเราก็แข่งขันกันด้วยแรงงานราคาถูกนะฮะลดต้นทุนมาตลอด นะครับ ประเด็นที่3ก็คือวิกฤตทางการเมืองที่เห็นนะฮะก็คือว่าในการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการดึงสังคมไทยที่กำลังเดินนะฮะ บนเส้นทางประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ ให้ถอยกลับ นะฮะไปสู่ ผมก็คิดว่ามันถอยกลับไปมากไปสู่หลุมดำนะฮะความอับจนของอำนาจความอับจนของปัญญานะฮะเราก็จะ ก็ต้องไปท่องกันว่าจะเป็นคนดีได้ยังไงก็มี12ข้อ นะฮะลูกผมก็ถูกทำให้ท่องด้วยนะฮะผมก็ไม่รู้จะสอนยังไง นะครับและอันนี้ก็คือ เกิดขึ้นนะครับ นั้นวิกฤตเหล่านี้เนี่ยเราก็มาถามว่าใครเป็นคน รับภาระอันนี้ นะก็คือชนชั้นล่าง ครับแล้วก็แน่ละก็คือเป็นที่เรียกว่าเป็นคนทำงานเป็นแรงงาน นะครับในวิกฤตนี้ก็คนงานก็พร้อมที่จะถูกเลิกจ้าง นะไม่ใช่เลิกจ้างอย่างเดียวนะฮะเลิกจ้างแล้วถามว่าหางานทำได้ไหมไม่ เพราะเดี๋ยวนี้นะพออายุ40ทำงานในโรงงานทอผ้าเลิกจ้างเขาก็เอา เลิกจ้างคนงาน4อายุ40นะเอาแรงงานข้ามชาติเนี่ยเข้ามาแทนที่ นะครับนั้นคนทำงานนี้ก็จะตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าถูก excluded หรือว่ากลายเป็นคนตกงานถาวร นะครับในสังคมที่มีการแข่งขันสูงเป็นพีระมิดอันนี้ นะครับ เพราะนั้นเส้นทางของคนงานเนี่ยนะเส้นทางเดินของคนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นยังไง ผมคิดว่าในยุคปัจจุบันมันก็มีความเสี่ยงสูง นะมีงานทำ นะทำงานไปก็อาจจะเผชิญกับปัญหาสุขภาพ นะโรคจากการทำงานนะฮะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็ตกงาน นะบางทีก็ต้องทำงานแบบ OT นะคือสังคมไทยเนี่ยคนทำงานเนี่ยชั่วโมงงานทำงานสูงที่สุดในโลกนะฮะรองจากจีน นะทำงานวันละ12ชั่วโมง8ชั่วโมงบวก OT 6วันต่ออาทิตย์นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ผมว่ามันมีปัญหามากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบกรับภาระนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นผู้ลดไม่ถ่วง นะครับ นะฮะ นั้นจำเป็นเนี่ยผมว่าที่จะต้องแก้ปัญหาความเสี่ยงอันนี้เนี่ยก็คือ จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยนะฮะเมื่อเผชิญกับความเสี่ยงเนี่ยกลับมามีพื้นที่ยืนมีชีวิตที่ปกติได้ยังไง มันก็คง หลีกหนีไม่พ้นที่จะพูดถึง เรื่องระบบสวัสดิการสังคมแบบเบ็ดเสร็จนะครับไม่ใช่ทั่วหน้าอย่างเดียวก็คือแบบเบ็ดเสร็จ ทีนี้ประเด็นที่สองเนี่ยว่าทำไมเราจะต้องมีรัฐสวัสดิการนะครับซึ่งอันนี้อาจารย์หนึ่งก็ได้พูดไว้คือว่าเราก็พัฒนาเข้าสู่สังคม ของคนทำงานนะจากการลดลงของผู้ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะฮะตอนนี้ก็เหลือประมาณ 50% ของกำลังแรงงาน แต่แน่หลักก็ยังมีความสำคัญอยู่ในประเทศไทยนะฮะ เกษตรกรหรือผู้เป็นประกอบอาชีพอิสระเนี่ยถามว่า นิยามนี้เขาทำงานอะไรบ้างผมก็นิยามว่าก็เป็นกึ่งกรรมกร กึ่งชาวนาเพราะเราเห็นว่านะฮะรายได้ส่วนใหญ่ของเกษตรกรเนี่ย 60% เนี่ยไม่ได้มาจากการทำ 60% เนี่ยมาจากการทำงานนอกภาคเกษตรกรรม ถ้าเผื่อเราดูครอบครัวของเกษตรกรเนี่ยนะเขาไม่ได้มีอาชีพแค่ทำนาทำไร่ แต่ช่วงนอกฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยเขาก็ขายแรงงานเป็นแรงงานรับจ้างในภาคเกษตรนะครับ เกิดขึ้นมากมาย นะครับ นอกจากแรงงานข้ามชาติแล้ว แล้วถ้าเผื่อดูครอบครัวของเขาเนี่ยนะฮะ ไม่ขายแรงงานอย่างเดียวนะฮะบางทีเขาก็มาทำโอท็อปด้วย นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่านะฮะเกษตรกรเนี่ยนะฮะก็พัวพันกับการทำงาน นอกฤดูกาลเพาะปลูกรับจ้างเป็นหลัก แล้วก็เกษตรกรหลายคนก็เป็นอยู่ในที่เรียกว่าเกษตรพันธสัญญา นะสัมพันธ์กับ ทุนนะฮะอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากล่าวได้ว่าในสังคมที่กำลังพัฒนาไปสู่สังคมแรงงานนะฮะของคนทำงานเนี่ยเรา จะต้องมี การพัฒนาไปสู่ที่เรียกว่า รัฐสวัสดิการ นะประเด็นที่3เนี่ยนะฮะ เราก็เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมของเราแม้จะมีการจ้างงานนะฮะแต่การจ้างงานนี้ก็จะเป็น ทั้งยืดหยุ่น ทั้งการจ้างงานจ้างชั่วคราวแล้วก็ยืดหยุ่นทั้งค่าจ้างด้วย นะจ้างแล้วก็จ้างเป็นชิ้นอะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนก็ทำงานก็หลุดจากกฎหมายคุ้มครองทางสังคมและก็สวัสดิการ ครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันนำมาสู่ความเสี่ยง ในชีวิตแล้วก็นำมาสู่การขยายตัวของที่เรียกว่าช่องว่าง นะซึ่งจริงมันก็มีอยู่แล้วนะฮะแต่มันเติมให้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนี่กลายเป็น ปัญหาเชิงโครงสร้างที่รุนแรง นั้นไทยจึงมีการ ความจำเป็นนะฮะที่ต้องมีนโยบายรัฐสวัสดิการหรือรัฐที่เรียกว่าในมิติทางสังคม ไม่ใช่รัฐนะฮะในมิติของการแข่งขันนะครับหรือ AEC นะครับแต่ AEC นี่จะต้องเป็นโซเชียลในมิติทางสังคมยังไงเรามีประกันสังคมนะ13 ล้าน นะฮะ ครอบคลุมแรงงาน13 ล้านนะฮะ1 ใน 3นะให้สิทธิประโยชน์7อย่างนะผมไม่ต้องไปนะเพราะเหลือ3 นาทีนะฮะ แต่คนที่เหลือเนี่ยนะฮะอีกประมาณ25 ล้านคนเนี่ยก็เราบอกว่ามีหลักประกันสุขภาพอยู่ หรือ30 บาทแต่เราก็จะรู้ว่าพวกนี้ได้รับสิทธิเรื่องการรักษาพยาบาลเท่านั้นเอง นะครับไม่มีอย่างอื่นนะครับ และสังคมไทยเนี่ยเราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิขั้นต่ำนะฮะของประกันสังคม เพราะนั้นมันก็ต้องคือทั้งประกันสังคมกับหลักประกันสุขภาพนี้ก็น่าจะมีการบูรณาการกันนะฮะ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับในการเป็นรัฐสวัสดิการเนี่ยนะครับเราก็ต้องพัฒนาไปสู่การศึกษาฟรีนะฮะจะปฏิรูปกันยังไงนะฮะหรือที่พักอาศัยฟรีนะครับ นะเงินจะมาจากไหนนะฮะสุดท้ายก็คือมันก็ต้องมาจากการเก็บภาษีข้างหน้าภาษีมรดกแล้วก็ภาษีที่ชนชั้นกลางก็ต่อต้านกันนะก็คือ ภาษีทรัพย์สินนะครับ ผมคิดว่าอันนี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่จะต้องนำมาใช้ในการจัดสวัสดิการนะฮะสุดท้ายนะฮะ ถ้าเกิดผมดูว่ารัฐสวัสดิการนะฮะที่เรามาพูดถึงเนี่ยจะเกิดขึ้นจากการปฏิรูปเหรอผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับในต่างประเทศนี่เราเห็นว่านะครับศตวรรษที่ 11 เขาต่อสู้ Enlightenment เขาต่อสู้เสรีภาพในการแสดงออกนะครับศตวรรษที่ 18 1789 การปฏิวัติฝรั่งเศสนำมาสู่สิทธิทางการเมือง นะครับ พอศตวรรษที่ 19 เมื่อทุนนิยมแทรกเข้ามาเนี่ยเกิดการเผชิญหน้าระหว่างทุนกับแรงงานแรงงานรวมกลุ่มก็ขับเคลื่อนเกิดสิทธิทางสังคมนะต่อสู้ในเรื่องของความเป็นรัฐสวัสดิการ ถ้าเผื่อถามเมืองไทยเนี่ยเราจะก้าวสู่การปฏิรูปและจะมีรัฐสวัสดิการได้อย่างไรในเมื่อเราก็ยังไม่มีประชาธิปไตยเลยและที่แย่ที่สุดก็คือเราไม่มีเสรีภาพในการแสดงออกนะครับเพราะฉะนั้นก็สนับสนุนให้ต่อสู้ในเรื่องของประชาธิปไตย นะครับสิทธิในการแสดงออกนะครับเราถึงจะปฏิรูปได้ขอบคุณครับ